ไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันนะครับ โดยวันนี้ครับกรุงเทพมหานครมีฝนตกไม่มากครับอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ แต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยเป็นจากร่องมรสุมเลื่อนผ่านลงมาพาดผ่านภาคใต้ อีกทั้งมีลมตะวันออกเฉียงใต้ครับพัดเข้ามาเสริมแรง ส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามครับจากการสำรวจแนวริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณวัดสร้อยทองเขตบางซื่อจุดรอยต่อจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจุดที่รับน้ำเหนือและอีกหลายจุดครับตามแนวเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา พบว่าระดับน้ำยังต่ำกว่าคันกั้นน้ำโดยเฉพาะจุดคาดการณ์ที่บริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้ายังเหลืออีก 1.40 เมตรครับจากคันกั้นน้ำซึ่งกรุงเทพมหานครจะสามารถรับน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ต้องไม่มีปัจจัยน้ำหนุนร่วม ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยครับจุดที่เป็นฟันหลอได้นำกระสอบทรายเสริมแล้ว โดยระดมกระสอบทรายไว้ที่กว่า 1,500,000 กระสอบเสริมทุกจุดเสี่ยงและสำหรับชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ 17 ชุมชน หากน้ำมาในปริมาณมากก็ต้องรับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ